ก็เดี๋ยวเราจะลงถ้ำลาวากันเลยนะครับวันนี้ก็แปลว่าพี่นะครับมีค่าทนร้อนอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่นะเราต้องกดไทติเซฟนะครับไม่ให้ไดโนเสาร์มันเกิดนะแล้วไงก่อนจะลงนะ นี่อ่ะ level up ของจริงครับน้องๆแล้วน้องดูในเสาดิมีทั้งอัลฟามีทั้ง raptor แล้วพี่จะเข้าไปแลก artifact ยังไงวะเนี่ย และนี่นะครับก็คือหน้าไม้ที่พี่ได้นะครับพร้อมกับยาคูณสิบนะครับท่านผู้ชมมาดู damage สี่ หกร้อยยี่สิบแปดว้าวว้าวว้าวถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ อี พี นี้นะ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด hardcore ระดับ brutal เอาละครับวันนี้ก็นะตามที่สัญญากันไว้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาเดินเล่นในถ้ำลาวานะครับนี่พี่พร้อมมาก <laughs> พร้อมจริงแต่ก่อนจะไปนะครับขอแครอทสักสิบอันเนาะเอาไว้กินนะครับดูน้อง อาหารเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นน่องไก่เนื้อกลางคืนนะครับ skin บวกผง amber นะ ผง amber นี่ถ้าพี่กินนี่พี่รู้สึกว่าพี่จะ level up ด้วยนะ แต่ไม่เล่นไป ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยพี่กินเมื่อกี้พี่กินหรือว่า เจ้าเห็นปะกินแล้วมันจะทำให้เรา level up ด้วยนะครับแล้วก็นี่ยา damage นี่กินไปเลยโอเคครับน้องๆก็เดี๋ยวเราจะลงถ้ำลาวากันเลยนะครับวันนี้ตอนนี้พี่ก็เลเวลสองแล้วนะครับมา ลุยก็สำหรับถ้ำลาวานะครับเราสามารถเดินเล่นได้แล้วนะครับเหตุผลที่เราลงมาเดินเล่นได้นะครับน้องๆเนื่องจากว่านี่นะครับดูพี่จะให้ดู status ของพี่นะครับตอนนี้นะถึงแม้พี่จะเลเวลสองนะครับแต่ว่าพี่มีเสื้อกับกางเกงนี้นะครับที่มีค่าทนความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามเลยนะครับสำหรับกางเกงนะส่วนเสื้อนะครับค่าทนร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับส่วนค่าทนหนาวอยู่ที่เก้าสิบกางเกงค่าทนหนาวอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับท่านผู้ชมก็แปลว่าพี่นะครับมีค่าทนร้อนอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่นะค่าทนหนาวอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดกันเลยทีเดียวบอกเลยนะครับสภาพนี้นี่พี่เข้ามานอนแล้วก็มาเดินเล่นอยู่ในถ้ำลาวาได้แบบสบายๆโดยที่ไม่สะทกสะท้านนะครับมา เราต้องกดไทติเซฟนะครับไม่ให้ไดโนเสาร์มันเกิดนะปะโท แบบนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ มันโมันเป็นสูตรนะครับน้องเออเลเวลน้อยก็สามารถมาเดินเล่นในถ้ำลาวาได้นะถ้าเรามีสองสิ่งนี้นั่นก็คือเสื้อกับกางเกงเนาะ แต่ว่าน้องก็ต้องรีหาแบบที่พี่สอนหาจาก อี พี ที่แล้วนะครับมันจะได้อ่า เสื้อกับกางเกงนะครับที่มีค่าทนความร้อนนะครับจำนวนมหาศาลเลยนะครับชุดไฟเบอร์นี่เป็นชุดที่สามารถใช้ได้แบบสบายๆนะฮะดูนี่กดใช้ที่ save เป็นปะ สบายๆฮะท่านผู้ชม มันเจี๊ยบพี่บอกเลย แล้วก็เออพี่มียา stamina ด้วยไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเห็นปะนี่ไม่ต้องกลัวเลย stamina หมดเราก็แค่ จ้วบไปหนึ่งขวดนะครับเป็นไง ง่ายๆเลยนะครับ เลเวลสองนะครับเป็นไงเดินเล่นในนี้ได้เลยนี่ hardcore นะครับท่านผู้ชมว้าว หมดเลยนะครับ สบาย ก็ถ้าเป็นโหมดทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่โหมด hardcore น้องเก็บ artifact แล้วก็ฆ่าตัวตายได้เลยเนาะแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ว่านี่มันโหมด hardcore brutal ไง ถ้าเกิดเราไปทำแบบนั้นนะครับ ของเราก็จะหายด้วยนะเลเวลเลเวลก็มีโอกาสที่จะหายนะครับถ้าเลเวลเราถึงเลเวลมากกว่าสิบเนี่ยหายแน่นอนครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ยังไม่หายหรอกเพราะว่าพี่ยังไม่เลเวลสิบเลยเลเวลสองเองครับ ดูฮะ ลงมาเดินเล่นแบบในนี้ได้สบายนะฮะแต่สำคัญคือน้องต้องกด tidy save นะครับอืมสำคัญเลยถ้าไม่กดนี่ไดโนเสาร์มันจะเกิดนะครับแล้วทำให้เรานี่โดนโจมตีแล้วก็ซีมองเท่งได้เลยนะ หยอเป็นไงกระโดดแบบชิวๆนี่กระโดดแบบเซียน นี่บอกเลยว่ากระโดดแบบเซียนๆกันเลยทีเดียว ไอ้ยา เอื้อ <laughs> โคตรเสียว ก็ยังเก่งอยู่นะ <laughs> ก็ยังกลัวอยู่นะครับน้องๆเออ ถึงมองว่าจะเซียนแค่ไหนแต่ก็ยังกลัวอยู่นะกดที่ save นะครับนี่ มีแครอทให้กินด้วยโอ้โหน้ำก็สบายๆนะฮะ เป็นไงครับสูตรนี้บอกเลยว่าใช้ได้ แบบใช้ได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสแล้วก็กังวลว่าเออไดโนเสาร์มันจะเกิดนะเพียงแค่น้องกด tidy save เหมือนพี่นะชิวๆนะครับแล้วดูดิอากาศร้อนนะครับแต่ทำอะไรเราไม่ได้นะฮะอย่างที่พี่บอกครับค่าทนร้อนเราสูงเนาะเสื้อผ้าที่เราใส่นะมีค่าความทนทาน ที่ต้านทานสถานะความร้อนได้ดีมากๆเลยนะดังนั้นก็ใส่แล้วลงถ้ำลาวาได้แบบชิวๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอดื่มนี่สักนิดนึงสักขวด เอื้อแต่รู้สึกว่าจะกระโดดไม่ค่อยไกลเลยนะ <laughs> จังหวะกระโดดนี่แบบกระโดดไม่ค่อยไกลเลยนะอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยถ้ากระโดดไม่ผ่านนี่ตายแง่แก่ โอเควิ่งกันยาวๆครับตอนนี้เราก็ได้ artifact ไปแลกเอาหน้าไม้แรงๆแล้วนะ บอกเลยสบายๆนะฮะแต่ก่อนจะไปแลกหน้าไม้นะพี่ว่าพี่จะทำหนังสติ๊กนะเพราะว่าพี่มีหนังสติ๊กดีๆอยู่ไงท่านผู้ชมครับแต่พี่จะให้ดูนะว่าหนังสติ๊กของพี่ดีขนาดไหนบอกเลยว่าดีแบบมากๆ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 ด้วยไม่ได้ดีแบบธรรมดานะครับดีแบบจริงๆจังๆเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวหอบนี่ เป็นไง ซดแล้วก็วิ่งนะครับ มาดูกันน้องเห็นไหมพี่บอกเราง่ายๆเลยนะครับ <laughs> บอกแล้วแค่มีเสื้อกับกางเกงนะครับแค่นี้เราก็สบายแล้ว ถ้าปกติเราไม่มีเสื้อกับกางเกงนะครับตัวเราเนี่ยบอกเลยว่าเลือดนี่จะลดแบบรัวๆค่าน้ำค่า stamina จะร่วงแบบยาวๆเลยนะครับแต่นี่เราเตรียมความพร้อมไว้แล้วไงก่อนจะลงนะ นี่อ่ะ level up ของจริงครับน้องๆเย้ มาดูกันว่าเลเวลเราได้มาทั้งหมดกี่เลเวลเป็นไง โอ้โห <laughs> จะดีใจไหมเนี่ยโอ้ยท่านผู้ชม up stamina ไปด้วยกันได้สามเลเวลโอ้โหกินผง Protect Dust ดีกว่า <laughs> ไอ้บ้าได้สามเลเวลโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมครับ หลังจากที่วิ่งแทบตายมาถึงเสา <laughs> แล้วน้องดูในเสาดิมีทั้งอัลฟามีทั้ง raptor โอ้โห คือ <laughs> แล้วพี่จะเข้าไปแลก artifact ยังไงวะเนี่ย โอ้โห น้องๆมีทั้งอัลฟามีทั้ง raptor โอ้โห โคตรเซ็งท่านผู้ชม เจอแบบนี้ คือวิ่งมาตั้งไกลโอ้โห เดี๋ยว เอาเบอร์รี่เก็บไปนี่ก่อนคือทำตัวให้เบาที่สุดนะนาทีนี้ ทำตัวให้เบาที่สุดน้อง แล้วก็ ล่อมัน <laughs> ล่อมันให้มันตกปะโถเอ้ยอีบ้าไอ้ เออ จะล่อมันพี่ว่าพี่ก็จะตายละ โอ้ย กินไข่ก่อนโอ้โห มีทั้งอัลฟามีทั้ง และ เสียงงูอีกโอ้โหเวรกรรม อือหือเด็กจะมาเจองูอีกเอาวะ อืออือหัวแตกไปมึงอือ ไอ้งูบ้า นี่ได้หมวกเอาหมวกมาด้วย แลเนื้อก่อน โหจะขึ้นไปล่ออัลฟาซะหน่อย นี่แน่นี่แน่นี่แน่มารผจญนี่แน่ เอาละครับน้องๆตอนนี้เราต้องใช้วิชามารแล้ว ต้องหลอกล่อ ชิบหายแล้วหลอกล่อยังไงวะตัวพี่จะตก เสียงมันวิ่งตึกตักตึกตักอยู่บนหัวเราน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น <laughs> มันยังไม่เห็นครับ โอ้โห เฮ้ยมันไม่เห็นจริงด้วยน้อง <laughs> เฮ้ย ทำไงดีวะ จะโผล่ไปให้มันเห็นเลยไหม มันจะวิ่งแบบกระโดดตกหรือว่ามันจะวิ่งมากัดเราวะ เอาไงดีวะ ย่า อุ้ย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  อุ้ยจิบหายอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ข้ามหัวไปแล้วหนึ่งเฮ้ย โอ้เฮ้ยข้ามไปปิ้วเย้ เฮ้ยสูตรนี้ใช้ได้ว่ะ เฮ้ยอัดไฟอีกตัวหนึ่งฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ว อิว ไอ้บ้าไอ้นี่วิ่งเร็วแน่เลยน้องๆมันจะวิ่งเหมือนไอ้ raptor สองตัวนั้นไหมน่ะไอ้บ้าไอ้ กลัวว่ะ อันนี้พี่กลัวว่ะ กลัวว่ะ เฮ้ยไม่ลองไม่รู้น้องๆโอเค นี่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  นี่ย่อย่อย่อ มา มา คือพี่คาดเดาว่ามันจะวิ่งมากัดเราแล้วมันก็จะวิ่งล่วงลงไปเหมือนไอ้เจ้าสองตัวนั้นนะ ฮัลโหลมาดิเฮ้ยอยู่นี่ ฮัลโหลเฮ้ยอยู่ทางนี้ <laughs> อยู่ทางนี้เออหวังว่าให้มันเหมือนไอ้สองตัวเมื่อกี้นะ บ่ายมันไม่มาว่ะน้องๆไอ้บ้านี่ กลัวนะเนี่ยบอกเลย กลัว ไม่ใช่อะไรน้องถ้าเราตายตรงเนี้ยคือของหายหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นยัง เห็นยัง เห็นยังวะโอ้โห กูเก่งหมดแล้วเนี่ยเห็นกูทีเถอะ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ไอ้บ้า เอ้า อะไรเนี่ย เฮ้ยอยู่นี่ เฮ้ย <laughs> ทำไมมองพี่ไม่เห็นวะ เฮ้ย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  เห็นยังวะ เห็นยังไม่ได้โอ้โห วิ่งไปหาเองเลยเอา เอามานั่งย่อตรงนี้เลยเอา เห็นยังวะเอา ไอ้นี่พอเราวิ่งมานี่ดันเดินไปนู่นโอ้โห พระคุณเอ้ยนี่กู ไอเราก็เก่งจนแบบ เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นเปล่า เห็นไหมเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้านางโง่ อี เห็นยังวะ เห็นแล้วน้อง มาที่มาดิอะจู้อุ้ยชิบไป ล่วงดิ ล่วงดิ ล่วงดิมึงล่วงไปดิ เย้ล่วงไปแล้ว ในที่สุดเราก็ทำได้ท่านผู้ชมเอาละครับน้องๆก็ได้เวลาแลก artifact กันแล้ว หมดปัญหากันสักทีปะโถยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว <laughs> โอเคครับน้องๆมามาแลก artifact กันนะครับ จืดึงก่อนจะแลกนะครับก็แนะนำให้น้องๆนะครับทำการ save ก่อนเนาะ เฮ้ย <laughs> โล่งเลย <laughs> นึกว่าจะโดนไอ้อัลฟากัดตายซะแล้วโอเคครับ save ก่อน เอาละครับเหตุผลที่ save นะครับเพราะว่าพี่นะครับอยากได้หน้าไม้นะครับคู่กับยาคูณสิบนะครับ นี่คือเหตุผลที่ save นะครับเผื่อเราแลกครั้งแรกไม่ได้ไงก็จะได้แลกใหม่ไงเนาะ <laughs> โอเคครับลองมาแลกดูนะเผื่อจะได้ก็ได้โอเคหนึ่งสองสาม ได้ไหมเปิดเลยหุ้ยได้หน้าไม้แต่ว่าโห damage โคตรกากเลยน้องๆกับยาคูณสิบตามที่คาดเอาไว้เลย เจอดูตามนี้เลยแต่เสียดายนะครับหน้าไม้ damage มันน้อยเกินไปนะเดี๋ยวพี่ก็จะทำการ re นะครับหาอันที่มัน damage แรงๆกว่านี้ก็แล้วกันนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่พี่ re เสร็จแล้วก็แล้วกันนะ โอเค และนี่นะครับก็คือหน้าไม้ที่พี่ได้นะครับพร้อมกับยาคูณสิบนะครับท่านผู้ชมมาดู damage สี่หกร้อยยี่สิบแปดว้าวว้าวว้าวบอกเลยโคตรแรงนะฮะแล้วก็นี่ยาคูณสิบที่เราต้องการเอาละน้องๆเซตมาในช่องที่เราต้องใช้เลยดีกว่าครับแบบนี้ เฮ้ยหวานเจี๊ยบ <laughs> คำพูด <coughs> ติดปากที่กำลังนิยมกันเลยโอเค reload กระสุนไหน ขอ test หน่อยดิ มันแรงแค่ไหนอุ๊ย ทำไมมันใหญ่กว่าตัวเราเฮ <laughs> เราตัวเล็กเองแหละครับน้องๆโอเค ขอ test หน่อยเถอะ ไอ้หนู สกิดโอ้ยทีเดียวไม่ตายเหรอ นี่แน่ทีเดียวไม่ตายเหรอ เข้าหัวไปดิ มาเลยไอ้หนู มาดิไอ้หนู ตัวละนัดก็พอไอ้หนู เป็นไง <laughs> อือหือไม่บอกเลยตายเป็นกองโอเค โอ้ยเฮ้ย raptor เดี๋ยวเรียก mod shop พี่ลงมาก่อน ไอ้ raptor ไอ้ raptor เดี๋ยวพี่จัดการ raptor ตัวนี้โชว์น้อง ได้อาวุธมา คนมันกำลังห้าว กำลังห้าวโอ้ยดูสิโคตรสวยอะ ไม่ฆ่ามันได้ไหมจับได้ไหม เลเวลเท่าไหร่วะ อุ้ยร้อยหกห้า นี่เนี่ยฆ่าอะไร สีมันแปลกดีนะน้องนี่แน่ เออสีมันแปลกอะดูสิ เออพี่ว่าสีมันแปลกดีอะ อุ้ยได้หุยลูกดอกยาสลบ อือโอเคไปเดินทางเอาละครับน้องๆเท่านี้เราก็ได้อาวุธมาแล้วนะครับสำหรับการฟาร์มเลเวลนะอือหือบอกเลยว่า อี พี นี้นะครับโคตรคุ้ม บอกเลยโคตรคุ้มจริงๆบอกเลย โอ้โหบอกเลยนะครับดีมากๆเอาล่ะเดี๋ยวพี่จะไปฟาร์มลูกดอกสักนิดสักหน่อยนะครับก่อนจะปิดคลิปไปนะเอาล่ะท่านผู้ชมมา ได้อาวุธแล้วต้องโชว์หน่อยโอ้โห damage ตั้งหกร้อยกว่าโคตรแรง บอกเลย งูงู งูเอาเฮ้ยจะยิงงูไปยิงโดนนู่น นี่แน่นัดเดียวจอด อือเป็นไงเป็นไงโอ้ยได้ลูกดอกมาสี่อันอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยแมลงกัด กัดทำไมวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วมาลุมกัดพี่ทำไมเนี่ยเอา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 ไปลุมกัดมอนชอบพี่อีกฮึฮึฮึมานี่ดิไอ้หนู หนีแล้ว เอา หนีสิว่าไปยืนทำอะไรน่ะ เอาแล้วดูมอนชอบพี่ยังเอ๋ออยู่ปะเถอะไอ้หมอนี่ ให้หนียังไปยืนมองเขาอีกโอ้โหเดี๋ยวก็ไม่รอซะเลยโอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่านะครับ อี พี นี้นะครับพี่ก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับท่านผู้ชมครับรับรองว่า อี พี หน้าเราก็ อะไรวะ โอ้ยบนอุ้ย โอ้ยโอ้ยผมมาดื่มน้ำเฉยๆไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่า อี พี นี้นะครับพี่ก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับน้องๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ อี พี นี้นะครับเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนั่นก็คือหน้าไม้แล้วก็ยาคูณสิบนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปตามหาจับสัตว์กันอีกแล้วนะฮะเอาตัวอะไรดี <laughs> เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปจับสัตว์กันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้โหเฮ้ย ทำไมสัตว์ดูร้ายมันเยอะจัง <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ